ขอทุกดวงจิต ทุกดวงวิญญาณ ทุกดวงดาว และทุกแรงสั่นสะเทือนแห่งจักรวาล จงเปิดทาง เปิดประตูแห่งโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความสุขสมบูรณ์ ให้ปรากฏต่อผู้ฟังณบัดนี้ จงน้อมจิตเข้าสู่ความสงบ หายใจเข้าลึก รับพลังจักรวาล หายใจออก ปล่อยความกังวลทั้งหมดให้สลายไปในความว่าง โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ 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 ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทวดาผู้รักษาโลก เทพประจำทิศทั้งสี่ เทพยดาเจ้าที่เจ้าทาง จงเสด็จมาสถิตณที่แห่งนี้ ประทานความคุ้มครอง และเปิดประตูโชคลาภทั้งปวง นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา เมื่อเทวดาและเจ้าที่ประทับแล้ว ประตูแห่งทรัพย์จักรวาลได้เปิดออก ขอทรัพย์สินเงินทองไหลมาดั่งสายน้ำ ขอความสำเร็จประจักษ์ในทุกการงาน ขอให้ทุกคนที่ฟังบทอัญเชิญนี้ มีแต่ความมั่งคั่งไพศาล พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา ขอทุกความคิดลบถูกชำระออกไป ขอทุกความจนถูกเผาไหม้ด้วยแสงทิพย์ เหลือไว้เพียงความอุดมสมบูรณ์ และความรุ่งเรืองที่จักรวาลประทาน
โอม สีจักรวาลมหาลาภสวาหะ โอม สีจักรวาลมหาลาภสวาหะ โอม สีจักรวาลมหาลาภสวาหะ
ด้วยแรงอัญเชิญแห่งจักรวาล ด้วยความศรัทธาและพลังจิตอันบริสุทธิ์ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับความคุ้มครองจากเทวดาและเจ้าที่ มีโชคลาภไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง การงานสำเร็จ ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความมั่งคั่ง ตั้งแต่บัดนี้ตราบนานเท่านาน
สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ
จงน้อมจิตเข้าสู่ความสงบ หายใจเข้าลึก รับพลังจักรวาล หายใจออก ปล่อยความกังวลทั้งหมดให้สลายไปในความว่าง โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทวดาผู้รักษาโลก เทพประจำทิศทั้งสี่ เทพยดาเจ้าที่เจ้าทาง จงเสด็จมาสถิตณที่แห่งนี้ ประทานความคุ้มครอง และเปิดประตูโชคลาภทั้งปวง
นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา
เมื่อเทวดาและเจ้าที่ประทับแล้ว ประตูแห่งทรัพย์จักรวาลได้เปิดออก ขอทรัพย์สินเงินทอง ไหลมาดั่งสายน้ำ ขอความสำเร็จประจักษ์ในทุกการงาน ขอให้ทุกคนที่ฟังบทอัญเชิญนี้ มีแต่ความมั่งคั่งไพศาล
พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา
ขอทุกความคิดลบถูกชำระออกไป ขอทุกความจนถูกเผาไหม้ด้วยแสงทิพย์ เหลือไว้เพียงความอุดมสมบูรณ์ และความรุ่งเรืองที่จักรวาลประทาน
โอม สีจักรวาลมหาลาภสวาหะ โอม สีจักรวาลมหาลาภสวาหะ โอม สีจักรวาลมหาลาภสวาหะ
ด้วยแรงอัญเชิญแห่งจักรวาล ด้วยความศรัทธาและพลังจิตอันบริสุทธิ์ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับความคุ้มครองจากเทวดาและเจ้าที่ มีโชคลาภไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง การงานสำเร็จ ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความมั่งคั่ง ตั้งแต่บัดนี้ตราบนานเท่านาน
สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จจงน้อมจิตเข้าสู่ความสงบ หายใจเข้าลึก รับพลังจักรวาล หายใจออก ปล่อยความกังวลทั้งหมดให้สลายไปในความว่าง โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทวดาผู้รักษาโลก เทพประจำทิศทั้งสี่ เทพยดาเจ้าที่เจ้าทาง จงเสด็จมาสถิตณที่แห่งนี้ ประทานความคุ้มครอง และเปิดประตูโชคลาภทั้งปวง
นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา
เมื่อเทวดาและเจ้าที่ประทับแล้ว ประตูแห่งทรัพย์จักรวาลได้เปิดออก ขอทรัพย์สินเงินทอง ไหลมาดั่งสายน้ำ ขอความสำเร็จประจักษ์ในทุกการงาน ขอให้ทุกคนที่ฟังบทอัญเชิญนี้ มีแต่ความมั่งคั่งไพศาล
พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา ขอทุกความคิดลบถูกชำระออกไป ขอทุกความจนถูกเผาไหม้ด้วยแสงทิพย์ เหลือไว้เพียงความอุดมสมบูรณ์ และความรุ่งเรืองที่จักรวาลประทาน
โอม ศรีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ โอม ศรีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ โอม ศรีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ
ด้วยแรงอัญเชิญแห่งจักรวาล ด้วยความศรัทธาและพลังจิตอันบริสุทธิ์ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับความคุ้มครองจากเทวดาและเจ้าที่ มีโชคลาภไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง การงานสำเร็จ ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความมั่งคั่ง ตั้งแต่บัดนี้ตราบนานเท่านาน
สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภพามหาสำเร็จ จงน้อมจิตเข้าสู่ความสงบ หายใจเข้าลึก รับพลังจักรวาล หายใจออก ปล่อยความกังวลทั้งหมดให้สลายไปในความว่าง โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทวดาผู้รักษาโลก เทพประจำทิศทั้งสี่ เทพยดาเจ้าที่เจ้าทาง จงเสด็จมาสถิตณที่แห่งนี้ ประทานความคุ้มครอง และเปิดประตูโชคลาภทั้งปวง
นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา
เมื่อเทวดาและเจ้าที่ประทับแล้ว ประตูแห่งทรัพย์จักรวาลได้เปิดออก ขอทรัพย์สินเงินทองไหลมาดั่งสายน้ำ ขอความสำเร็จประจักษ์ในทุกการงาน ขอให้ทุกคนที่ฟังบทอัญเชิญนี้ มีแต่ความมั่งคั่งไพศาล
พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา ขอทุกความคิดลบถูกชำระออกไป ขอทุกความจนถูกเผาไหม้ด้วยแสงทิพย์ เหลือไว้เพียงความอุดมสมบูรณ์ และความรุ่งเรืองที่จักรวาลประทาน
โอมสีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ โอมสีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ โอม สีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ ด้วยแรงอัญเชิญแห่งจักรวาล ด้วยความศรัทธาและพลังจิตอันบริสุทธิ์ ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ได้รับความคุ้มครองจากเทวดาและเจ้าที่ มีโชคลาภไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง การงานสำเร็จ ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความมั่งคั่ง ตั้งแต่บัดนี้ตราบนานเท่านาน สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ จงน้อมจิตเข้าสู่ความสงบ หายใจเข้าลึก รับพลังจักรวาล หายใจออก ปล่อยความกังวลทั้งหมด ให้สลายไปในความว่าง โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทวดาผู้รักษาโลก เทพประจำทิศทั้งสี่ เทพยดาเจ้าที่เจ้าทาง จงเสด็จมาสถิตณที่แห่งนี้ ประทานความคุ้มครอง และเปิดประตูโชคลาภทั้งปวง
นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา
เมื่อเทวดาและเจ้าที่ประทับแล้ว ประตูแห่งทรัพย์จักรวาลได้เปิดออก ขอทรัพย์สินเงินทอง ไหลมาดั่งสายน้ำ ขอความสำเร็จประจักษ์ในทุกการงาน ขอให้ทุกคนที่ฟังบทอัญเชิญนี้ มีแต่ความมั่งคั่งไพศาล
พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา ขอทุกความคิดลบถูกชำระออกไป ขอทุกความจนถูกเผาไหม้ด้วยแสงทิพย์ เหลือไว้เพียงความอุดมสมบูรณ์ และความรุ่งเรืองที่จักรวาลประทาน
โอม สีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ โอม สีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ โอม สีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ
ด้วยแรงอัญเชิญแห่งจักรวาล ด้วยความศรัทธาและพลังจิตอันบริสุทธิ์ ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ได้รับความคุ้มครองจากเทวดาและเจ้าที่ มีโชคลาภไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง การงานสำเร็จ ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความมั่งคั่ง ตั้งแต่บัดนี้ตราบนานเท่านาน
สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ
จงน้อมจิตเข้าสู่ความสงบ หายใจเข้าลึก รับพลังจักรวาล หายใจออก ปล่อยความกังวลทั้งหมดให้สลายไปในความว่าง โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ โอมมณีมหาลาภวตุมหาโชคมหาลาภ
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทวดาผู้รักษาโลก เทพประจำทิศทั้งสี่ เทพยดาเจ้าที่เจ้าทาง จงเสด็จมาสถิตณที่แห่งนี้ ประทานความคุ้มครอง และเปิดประตูโชคลาภทั้งปวง
นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา นะโมเมตะวันส่องสว่าง เทวาปกป้อง เจ้าที่โปรดรับ เปิดทางแห่งทรัพย์ โชคลาภไหลมาเทมา
เมื่อเทวดาและเจ้าที่ประทับแล้ว ประตูแห่งทรัพย์จักรวาลได้เปิดออก ขอทรัพย์สินเงินทอง ไหลมาดั่งสายน้ำ ขอความสำเร็จประจักษ์ในทุกการงาน ขอให้ทุกคนที่ฟังบทอัญเชิญนี้ มีแต่ความมั่งคั่งไพศาล
พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา พุทธังชยสิทธิธนังมหาโชคา ธัมมังชยสิทธิธนังมหาโชคา สังฆังชยสิทธิธนังมหาโชคา
ขอทุกความคิดลบถูกชำระออกไป ขอทุกความจนถูกเผาไหม้ด้วยแสงทิพย์ เหลือไว้เพียงความอุดมสมบูรณ์ และความรุ่งเรืองที่จักรวาลประทาน
โอม สีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ โอม สีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ โอม สีจักรวาลมหาลาภะสวาหะ
ด้วยแรงอัญเชิญแห่งจักรวาล ด้วยความศรัทธาและพลังจิตอันบริสุทธิ์ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับความคุ้มครองจากเทวดาและเจ้าที่ มีโชคลาภไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง การงานสำเร็จ ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความมั่งคั่ง ตั้งแต่บัดนี้ตราบนานเท่านาน
สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ สาธุ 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 โชคลาภามหาสำเร็จ